สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมารีวิวรถเก๋งทรงสปอร์ตค่ายโตโยต้าครับ นั่นก็คือ Toyota Altis นั่นเองครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Esport นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์นะครับ คันนี้ได้เลขไมล์น้อย เจ็ดหมื่น กว่าโลครับ รถสวยๆ body เดิมๆ warranty ไม่มีชนหนักหรือความจมน้ำ เลขไมล์แท้ครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดหน้าตาหล่อเหลากระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นครับ ในส่วนของป้ายทะเบียนคันนี้ได้เป็น หกกไก่สเสือ สี่ศูนย์หนึ่งสอง กรุงเทพมหานคร ไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานใสๆแบบนี้เลยครับ ภายในเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็คุมโทนสีดำมีไฟ daytime running light แอล อี ดี ครับ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบตัวรถสปอยเลอร์ครบฟิล์มติดมาให้แล้วครับผม ล้อแม็กปัดหน้าเงาขอบ สิบเจ็ด เดิมนะฮะติดมากับตัวรถคันนี้รัดด้วยยางมิชลินปี ยี่สิบสอง สัปดาห์ สามสิบแปด ครับ รหัส สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด ดอกหนาๆแบบนี้เลยครับผม โครงสร้างก็เดิมทั้งหมดครับ รอยเชื่อมรอยซีลเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตกแต่งขอบโครเมียม กุญแจรีโมท smart keyless แบบนี้ครับ ภายในเป็นสีดำล้วนครับ เบาะหนัง สภาพสวยสมบูรณ์ครับ สะอาดสะอ้าน โครงสร้างหลักๆเสาบีน็อตเดิมไม่มีแกะครับ ผลิตปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด ตรงปี เม็ดอาร์ตเดิมทุกเม็ดครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เลย อยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะฮะด้านหลังสวยๆครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม คันนี้ได้เซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดครับ คิ้วได้เป็นโครเมียม โลโก้อยู่ครบถ้วนครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่ สาม ไร้ฝ้าครับ มีให้เรียบร้อยครบถ้วนสภาพสวยสมบูรณ์ครับนะใครที่สนใจหรือหาอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้ ห้องเก็บของกว้างๆครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ ยางอะไหล่ก็เป็นแม็กลายเดียวกันกับด้านนอกเลยครับ สภาพยางสวยไม่มีรอยแตะพื้นครับ โครงสร้างหลักๆ รอยซีลเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมเดิมหมดครับ นี่นะฮะ เดิมไหมสวยไหมฮะ ใครที่หาอยู่นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ เม็ดอาร์ตรอยซีลเดิมซ้ายขวาสวยๆครับรางน้ำเดิมเม็ดอาร์ตสวยๆนะใครหาอยู่หรือว่าสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยครับ หนึ่งจุดแปด e-Sport นะครับ หนึ่งจุดแปด e-Sport ปี สองพันสิบเจ็ด body เป็นไงฮะสวยไหมสติ๊กเกอร์เดิมหมดครับ แผงประตูสีดำระบบไฟฟ้าที่พักแขนเป็นหนังปุ่ม Engine Start ครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบรอบตัวรถพวงมาลัยหนัง multifunction control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ เลขไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าโลไมล์แท้ครับนะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กัน อ่าทีเดียวติดครับไม่มีงอแงนะครับผม คอนโซลด้านหน้าสีดำครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับเป็นเครื่องเล่นวิทยุทั่วไปนะครับวิทยุ ซี ดี มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ครับแอร์เป็นออโต้แล้วนะมีช่องชาร์จไฟให้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดครับมีโหมดสปอร์ตเพิ่มมาให้ นะฮะได้ไมล์น้อยครับรถสวยสมบูรณ์เบาะหนังเดิมๆเลยสีดำไม่มีรอยยับรอยแตกรอยฉีกขาดครับ ด้านหลังกว้างๆนั่งสบายครับเบาะสวยๆมีช่องชาร์จไฟด้านหลังให้ หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสะอาดสะอาดเม็ดอาร์ตก็เดิมทุกเม็ดครับ ใครที่สนใจนะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะคันนี้มี Paddle Shift ให้ด้วยนะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊ส ห้องเครื่องแห้งๆครับรอย คิว ซี รอยมาร์คหัวน็อตคือชัดเจนนะครับ ไม่มีจมน้ำแน่นอนภายในไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะสะอาดสะอ้านครับ ตัวรถพร้อมใช้นะครับโครงสร้างหลักๆเบ้าโช้คหัวน็อตคานด้านในเดิมครับผม ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนแผงฉนวนกันความร้อนอยู่ครบถ้วนครับตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน แบบนี้เลย นะซ้ายขวาเดิมๆสวยๆครับ บอดี้หลักๆเดิมหมดนะฮะคานลงคานหน้าน็อตไม่มีแกะครับน็อตเดิมนะเลขต่างๆคืออยู่ครบหมดเลย นะฮะใครสนใจหรือว่ามองหาอยู่ครับสำหรับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Esport ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ